I don't know what's happening with you. I don't know why you have to bring your fetish on the pitch. No, this is not the right time now for cosplay. So you're here for translation.
ครับก็ที่จริงเขาว่าตำหนินะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมนะครับไม่รู้ว่าทำไมผมต้องแต่งตัวแบบนี้ไม่เหมาะสมเงี้ยนะครับเพราะว่าในการซ้อมก็ควรจะแต่งตัวให้เหมาะสมผมเฉลยเองได้ไหมครับ เพราะว่าผมมีการเดิมพันกันนิดนึงกับโค้ชนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่แพ้เดิมพันก็เลยต้องแต่งตัวแบบนี้ในการซ้อมวันนี้นะครับ I answer myself ขอบคุณครับ
Good, like we see already in this interview, we had a lot of fun this week. It was a lot of motivation in the last match. The win in the last second, of course, is pushing a lot. And now we are totally focused on the next home match.
ครับก็อย่างที่เห็นในบรรยากาศการซ้อมนะครับว่ามันมีความสนุกสนานอยู่นะครับซึ่งมันก็ส่งผลมาจากเกมที่แล้วที่เราสามารถชนะได้ในวินาทีสุดท้ายนะครับทำให้เราแบบมีแรงจูงใจแล้วก็เตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปครับ
Good. Actually, it's the same answer than every week what I give. We not focus on the opponent too much, especially not when we're playing at home. I think Ranong have more problems to think about us than we have to think about Ranong. And this is not that I'm overconfident in this case. It's we know that we have a good team and we have a specific style and we play at home and we will try everything to keep the points here.
ครับก็ที่จริงคำตอบก็จะคล้ายๆเดิมๆกับที่เขาเคยตอบไปนะครับก็คือว่าเขาโฟกัสไปที่ทีมเราไม่ได้โฟกัสไปที่คู่ต่อสู้เท่าไรนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาประมาทหรือว่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปนะครับแต่เขาคิดว่าทีมเราเนี่ยมีดีมากพอที่จะสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยสไตล์การเล่นของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บวกกับการที่เราสามารถได้เล่นในบ้านด้วยนะครับ
Actually, we really focusing at the moment to find our basics more often again, to come more often in pressing situations, to keep the ball more confident again, and longer in our own team. That's also what we focus this week in training, and I hope that we can see this already on Sunday.
ครับแต่ก็มันก็มีเนื้อหาการซ้อมสิ่งที่เขาโฟกัสในการซ้อมสัปดาห์เนี้ยนะครับคือเรื่องของการที่เราจะต้องสามารถทำสิ่งพื้นฐานที่เราสามารถทำได้ดีมา ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง pressing ให้ได้ดีขึ้น หรือว่าใน part เกมรุกที่เป็นเรื่องของการครองบอลให้ได้นานขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเขาหวังว่าในสัปดาห์นี้ก็จะได้เห็นในเกมเกมนี้นะครับกับสิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับ
Good, we sub three players in halftime. So every time you have players who are or who can do what you want them to do, and also for some players it's just difficult to find into a game. So last game was so-so. We were happy with most of the players coming in, brought a lot of more pressing in our game, lot of more pressure, especially over the wings. But we trust in every player, and every player in our roster is important, and that's it how it will be for the rest of the season.
ก็ในเกมที่ผ่านมาในช่วงพักครึ่งเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนตัวไปถึง 3 ตำแหน่งนะครับแต่เขาก็บอกไว้ว่าที่จริงแล้วการเปลี่ยนตัวเนี่ยมันก็ 50-50 อะไรเงี้ยนะบางครั้งการเปลี่ยนตัวก็สามารถเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ หรือบางครั้งเขาอาจจะไม่สามารถเข้าสู่เกมได้ มันก็ว่ากันไปเป็นนัดๆนะครับซึ่งอย่างเกมล่าสุดเนี่ยก็ลงไปเนี่ยก็สามารถเล่นได้แบบปานกลางนะพอใช้อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็สามารถช่วยทีมในเรื่องของการเพิ่ม pressure ทางเกมริมเส้นของเราได้อะไรเงี้ยนะครับ